สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวี และ <coughs> ทางช่องส่องเอเชียทุกท่านนะครับ เอาอีกแล้ว เรื่องมันช่างน่าอายน่าอายอียยยยย ทำไปได้ยังไงเขมรทำไปแล้วครับ หลังจากที่นะครับโกหกคนเขมรด้วยกันว่าได้เข็มขัดมาได้รับรองจาก WBC มาก็ปิดถนนปิดประเทศแห่แดกหมูกระทะกันทั้งวันทั้งคืนเลยทีเนี้ยจนกระทั่งสัปดาห์หนึ่งผ่านไปปรากฏว่าคนเขมรเพิ่งหูตาสว่างเพิ่งจะจับได้เพิ่งจะรับรู้ว่าอ๋อไอที่เรามีเนี่ยของปลอม ปลอมทั้งนั้น นะครับเอาเฉพาะเข็มขัดกุนขแมร์ที่อยู่ในประเทศตัวเองที่มี10%เนี่ยนะครับแต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย กุนขแมร์เนี่ยเจ้าของมวยกุนขแมร์หมูหมูเนี่ยไม่เคยมีใครครอบครองเข็มขัดได้แม้แต่เส้นเดียวส่วนใหญ่ไปตกอยู่กับต่างชาติหมด ในอดีตที่ผ่านมาเมื่อปีที่ผ่านเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับนักมวยกุนขแมร์หรือนักมวยเขมรเนี่ยนะฮะก็พยายามที่จะนะฮะลบล้างคำสบประมาทว่าไอ้เหี้ยกุนขแมร์แม่งแพ้ไทยมาตลอดขึ้นเวทีแตกหลับหักเลือดไหลฟันยางกระเด็นหันหลังให้อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นนักมวยขี้เกียจขึ้นไปต่อยยก2ยกบางทียกนึงยังไม่ถึงเลยหลับแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เขมรก็พยายามทำทุกอย่างโดยจ้างนักมวยอาชีพของไทยเนี่ยนะครับมวยเวทีราชดำเนินลุมพินีสมุทรปราการอ้อมน้อยมาเตะมาต่อยก็หลับทุกราย นะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีนักมวยเขมรคนไหนชนะนักมวยไทยได้แม้แต่รายเดียวทำให้วงการกุนขแมร์นี่สั่นสะเทือนขนาดแม่งมีสมาคมกุนขแมร์สหพันธ์กุนขแมร์สมาพันธ์กุนขแมร์แม่งมีตั้ง 4-5 ที่ 4-5 หน่วยเนี่ยยังไม่เคยมีนักมวยกุนขแมร์คนไหนเตะคนไทยแขนหักขาหักสักรายมีแต่ไทยไปเตะอย่างเดียวล่าสุดเตะซะซี่โครงหักเลยนะครับฉะนั้นเข็มขัด 10%ที่กุนขแมร์มีอยู่ที่หรือที่ประเทศเขมรมีอยู่เนี่ยนะครับผมบอกให้เลยนะฮะวันนี้ นะครับเขมรได้สร้างชื่อเสียงมีประวัติการและเป็นประวัติศาสตร์หน้าแรกของเขมรแล้วนะครับว่าคนเขมรเองเนี่ยสามารถขึ้นไปต่อยมวยเนี่ยจนกระทั่งได้รับเข็มขัดแชมป์เรียบร้อยแล้วหลังจากที่กุนขแมร์พึ่งได้สติว่าต่อไปนี้เราจะไม่จ้างนักมวยไทยมาเล่นแล้วไม่ต้องมาหาแดกกับเราแล้วจ้างแม่งมาทีไรขนาดจ้างมวยภูธรจ้างมวยริมถนนเป็นไงครับแม่งยังเตะพวกกูถ้าแข้งขาหักเลยต่อไปนี้ไม่เอาแล้วกูเชื่อ FC กูดีกว่าเพราะ FC กุนขแมร์ในเขมรบอกว่าเลิกจ้างได้ไหมไอ้มวยไทยอย่าให้มันมาต่อยได้ไหมมันมาต่อยที่ไรพวกเราไม่เคยได้แชมป์เลยเราไม่เคยเห็นคนเขมรถูกยกมือขึ้นเป็นผู้ชนะสักรายเลยส่วนใหญ่ก็จะหลับก่อนยกมือนะครับไปนอนกองอยู่กับพื้นจนกระทั่งล่าสุดวันนี้นะครับนะฮะมีการจ้างนักมวยญี่ปุ่น นะครับแล้วก็เป็นนักมวยญี่ปุ่นที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงด้วยนะครับที่เขาเรียนมวยไทยต่อยมวยไทยมา เขาเชิญมาต่อยที่เขมรครับมวยในรายการมวยกุนขแมร์ นะครับด้วยค่าตัวที่เท่าไหร่ผมไม่ทราบอันนี้เขาไม่ได้บอกไว้ในรายงานข่าวก็เอาเป็นว่าหลังจากขึ้นยกหนึ่งนะครับมีการดูชั้นดูเชิงกันนะครับยับกันบ้างสวนกันบ้างวางแข้งวางเข่ากันบ้างพอยกที่2ยกที่3ก็เริ่มตีเข่าเขย่าศอกกันแล้วทีนี้นะครับจะสังเกตได้ว่านักมวยของกุนขแมร์เนี่ยนะครับนักมวยเขมรเนี่ย เดินหนีอย่างเดียวครับเป็นมุมเป็นคือเขมรจะอยู่มุมแดงตลอดเพราะในฐานะเจ้าภาพเนี่ยก็จะมุมแดงตลอดแต่มุมแดงของเขมรนี่เดินถอยหลังอย่างเดียวนะครับมวยญี่ปุ่นเป็นมวยมุมน้ำเงินเนี่ยเดินซัดเดินใส่ตีบ้างต่อยบ้างจะโดนบ้างพลาดบ้างก็ว่ากันไปควงสว่านกันบ้างอะไรว่ากันไปนะครับคะแนนที่ออกมาในยกสุดท้ายคือยกที่5เนี่ยนะครับตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกที่5เนี่ยนักมวยญี่ปุ่นเดินใส่ตลอดเลยนะครับเตะบ้างวางแข้งบ้างนะครับฟันศอกบ้างอะไรบ้างจะโดนบ้างไม่โดนบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเขาไม่ใช่ต้นตำรับเหมือนเรา ของเรานี่เน้นๆนะฮะของเขมรของญี่ปุ่นหรือของต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะอะไรฮะก็จะ ขยันปล่อยเขาเรียกว่าขยันปล่อยของนะครับถ้าโดนก็คือฟลุกก็คือได้คะแนนไปถ้าไม่โดนก็ไม่เห็นก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรใช่ไหมแต่อย่างน้อยภาพที่ออกมาคือการเดินหน้าสู้ปรากฏว่าชกครบ5ยก นะ ชกครบ5ยกนะ นักมวยญี่ปุ่นที่ไปต่อยที่เขมรแพ้คะแนนฮะ แล้วแพ้คะแนนไม่ได้แพ้แบบจนกระทั่งนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยกลับเข้าห้องพักเนี่ยร้องห่มร้องไห้ร้องเป็นเต่าเผาเลย จนโค้ชนะฮะจนพี่เลี้ยงต้องมาปลอบใจอ่ะที่พุทธิกุฎอ่ะที่พุทธวัฒน์ตายฮินกิโลอะไรประมาณนี้บอกเอ้ยมึงอย่าไปเสียใจเลยเฮียมึงมาต่อยบ้านมันนะมึงไม่น็อกมันมึงก็แพ้มันนะมึงดูเนี่ยที่ผ่านมาคนไทยเนี่ยเตะถลับทุกคนเลยอ่ะเขาถึงชนะกันมาหมดไงไม่เป็นไรไอ้หนูเดี๋ยวกลับไปซ้อมใหม่โอกาสหน้ายังมีเดี๋ยวมึงมาเอาคืนแล้วเรายังมี option กับมันอยู่นะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าเราเกิดว่าไอ้เขมรมันแพ้มันก็ขออะไรฮะกลับมาชิงแชมป์เหมือนเดิมโดยไม่ต้องผ่านอะไรเลยนะครับหรือทางญี่ปุ่นถ้าเกิดแพ้ก็สามารถที่จะมีหนึ่งไฟต์นะครับที่มาแก้มือได้ ก็ปรากฏว่านักมวยญี่ปุ่นก็ร่ำไห้ร้องไห้เป็นฟืนเป็นไฟร้องเหมือนกับเต่าเผาเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมเพิ่งมารู้สาเหตุนะครับว่าทำไมนักมวยญี่ปุ่นถึงร้องไห้ คนญี่ปุ่นเป็นคนเข้มแข็งนะครับไม่เสียน้ำตาให้ใครง่ายๆเหมือนกับคนไทยนะฮะ ปรากฏว่าไปดูคะแนนครับ ไอ้เหี้ยมันแพ้ที่น่าเกลียดชิบหายเลย5-0 5-0 คือนักมวยญี่ปุ่นที่ขึ้นไปทำคะแนนบนเวที5ยกเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยเหี้ยๆก็ต้องมีคะแนนให้เขาบ้างนะปรากฏว่ากรรมการเขมรไม่ให้คะแนนนักมวยญี่ปุ่นแม้แต่คะแนนเดียวและไม่ให้ทุกยกด้วย กลายเป็นว่านักมวยเขมรที่เดินหนีอยู่ตลอดเวลาในโดนใส่อยู่ตลอดเวลาเสือกมีคะแนน พอนักมวยญี่ปุ่นรู้พี่เลี้ยงญี่ปุ่นรู้ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็มันไปอยู่ในประเทศเขาอะนะครับเหมือนกับซีเกมอะเหมือนกับซีเกมที่เขมรโกงชาวบ้านชาวเมืองมาโกงเขาตลอดเนี่ย ก็ผมบอกแล้วว่าเขมรเขาไม่แคร์ใครเขาไม่สนใจใครในเมื่อเราเป็นต้นตำรับกุนขแมร์แล้วเป็นไงต่อยใครก็ไม่เคยชนะเลยเนี่ยวันนี้ขอแดกหัวญี่ปุ่นสักทีหนึ่งวะ อย่างน้อยเข็มขัดเส้นแรกแชมป์แล้วเป็นรายการอะไรคุณรู้ป่ะ คุณรู้ว่ารายการอะไรในชื่อรายการเนี่ยแชมป์โลกกุนขแมร์ มันมีซะที่ไหนแล้ว ประเทศไทยจัดรายการแข่งขันมวยเนี่ย แชมป์เวทีราชดำเนินแชมป์เวทีลุมพินีแชมป์เวทีอ้อมน้อยคือเป็นแชมป์แต่ละเวทีเป็นแชมป์แต่ละเวที กติกาเงื่อนไขคุณสมบัติของคนขึ้นไปต่อยเวทีแต่ละเวทีนั้นหินมากๆ ประเทศไทยยังไม่กล้าไปบอกว่าชิงแชมป์มวยไทยโลกเลย จนกระทั่ง นะครับเราได้รับการรับรองจากสภามวยโลก นะครับจึงเป็นอะไรฮะมวยไทย Championship World เฮ้ยมวยไทย World Championship นะครับ เราถึงจะเป็นมวยไทยโลกได้แต่เขมรแม่งไม่มีใครยอมรับเลยจู่ๆบอกเอาละเราก็เอากันเองกันแล้วกันไม่ต้องคิดอะไรมากนะก็เป็นมวยโลกแม่งเลยทีเดียวเพราะเราไม่ได้เข็มขัดมาแล้วนี่ทีนี้เราก็อ้างได้นะแต่เข็มขัดแค่นี้ไม่พอนะเดี๋ยวเราจะไปอ้างกันมาอีกเยอะๆเลยมันมีอีกหลายที่ที่เราต้องไปอ้างได้ เห็นไหมครับเนี่ยคือความไม่อายของคนเขมร แล้วคุณคิดดูเลยครับอย่างที่เมื่ออย่างคลิปที่แล้วที่ผมบอกอะเขมรทำได้ทุกอย่างมี2อย่างที่เขมรทำไม่ได้ก็คืออะไรครับ1ทำให้ตัวเองมีความเป็นคนทำไม่ได้2ทำให้ความเจริญเนี่ยมันมาเกิดขึ้นนะครับในประเทศตัวเองซึ่งเขมรทำไม่ได้และทุกวันนี้ยิ่งทำยากสหรัฐขึ้นภาษี 50% เตรียมเจ๊งนะครับก็นะเป็นกำลังใจให้นักมวยญี่ปุ่นนะครับอย่าไปเสียใจไอ้หนูเองมีโอกาสรอบหน้ามาเอาให้หลับเหมือนนักมวยไทยอ่ะเตะให้แม่งซี่โครงหักสั่งสอนแม่งซะแล้วพอได้เข็มขัดมาปุ๊บก็ปาแม่งทิ้งลงบนเวทีเลยบอกไม่มีค่าแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการก็สามารถสนับสนุนรายการได้โดยผ่านสแกน QR Code และปุ่มขอบคุณที่อยู่ข้างล่างนี้สำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ